เฮกาย หลานๆทุกคน ใกล้จะปีใหม่แล้ว เตรียมจิตเตรียมใจต้อนรับปีใหม่กันแล้วยัง มีอะไร ที่คิดว่าจะเริ่มต้นในปีใหม่บ้างไหม <laughs> ทุกชีวิตย่อมต้องการ สิ่งใหม่ๆ ใช่ไหม ก๋งเองก็กำลังต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้ว ก๋งไปเที่ยวเมืองกาญกับลูกๆ โดยลูกๆเป็นคนพาก๋งไป <laughs> นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี ที่ก๋งได้ออกไปทัศนาจรอย่างคนอื่นเขาบ้าง เมื่อนึกย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ตอนนั้นเป็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง สถาบันการเงินล้มระเนระนาด มีข่าวเศรษฐีฆ่าตัวตายไม่เว้นแต่ละวัน ก๋งเองก็เป็นคนทันยุคทันสมัย ก็พลอยฟ้าพลอยฝน ธุรกิจล้มละลายไปกับเขาด้วย แต่ความที่ก๋งปรับตัวทันต่อเหตุการณ์ ตอนที่ทางกรุงเทพ เริ่มมีกระแสข่าวว่าสถาบันการเงิน ล้ม ก็เป็นตอนที่การเงินในธุรกิจของก๋งเริ่มมีปัญหา ขาดสภาพคล่อง แม่ของลูกก๋งด่วนชิงตีจากพวกเราไป ก๋งจึงตัดสินใจสละเรือ คือที่ดิน8ไร่ที่จำนองไว้กับธนาคาร ก็ได้เงินมาทำธุรกิจหลายล้าน สมัยนั้นต้องจ่ายดอกเบี้ย 18% ต่อปี <laughs> ก๋งเสียดอกเบี้ยให้แบงก์ เดือนละ 200,000 กว่าบาท ไม่ธรรมดานะ ก๋งตัดสินใจ หยุดจ่ายดอกเบี้ย นะ รีบขายทรัพย์สินทอดตลาด ได้เงินมาล้านกว่าบาท ก๋งต้องรีบตัดสินใจทำ ก่อนที่การล้มละลายจากกรุงเทพ จะโดมิโนไปทั่วประเทศ คือในยุคนั้นข่าวสารมันค่อนข้างล่าช้า คนต่างจังหวัด ก็ยังคิดว่า ธุรกิจก็น่าจะล่มแต่เฉพาะกรุงเทพเท่านั้น แต่โดยสัญชาตญาณของก๋งบอกว่า มันมาแน่นะ กว่าที่ ต้มยำกุ้งจะล้มไปทั่วประเทศก็กินเวลาเกือบปี ทำให้ก๋งมีเวลาจัดการกับวิกฤตชีวิตได้ทันท่วงที ก๋งตัดสินใจถูกใช่ไหม หลานๆ <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละ ก๋งสูญเสีย ครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือสูญเสียเมีย กับธุรกิจทรัพย์สินทั้งหมด มันเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวอย่างที่สุดในชีวิต แต่เมื่อมองมาที่ลูกๆทั้ง3คน ก๋งจึงซาโตริขึ้นได้ว่า ลูก3คนนี้แหละ คือสมบัติที่แท้จริงของก๋ง ก๋งจึงโฟกัสมาที่ลูกๆ ใช้เงินที่เหลืออยู่ พาลูกๆท่องเที่ยว ไปทั่วตั้งแต่เหนือจดใต้ ตลอด 3-4 ปี เพื่อเยียวยารักษาหัวใจของก๋ง กับลูกๆที่บอบช้ำ เพราะสูญเสียเมียและแม่ไป มันช้ำจริงๆตอนนั้นนะ และแล้ว ก๋งก็มาเปิดร้านถ่ายรูป เลี้ยงครอบครัว ที่มีสมาชิก7คน คือเมียใหม่กับลูกที่เพิ่มขึ้นอีก2คนเป็น5คน ก๋งหยุดเที่ยวตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ก็20 ปีพอดี <laughs> วันนี้ ลูกๆก๋งเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว วันนี้ ลูกๆพาก๋งเที่ยวบ้าง เขาดูแลก๋งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีขาดตกบกพร่องเลย วันนี้ ก๋งถึงได้ตระหนักว่า ก๋งคิดถูก ลูกคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด มากกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆซะอีก วันนี้ ลูกก๋งเป็นคนดีของสังคม มีการมีงานที่มั่นคงแข็งแรง นะ สร้างคุณค่าให้กับสังคม สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และสร้างคุณค่าให้หน้าตากับก๋งด้วย ใครจะว่าก๋งอวยลูกก็ช่างนะ แต่วันนี้ ก๋งภูมิใจในตัวลูก ชื่นชมยินดีในตัวลูก และแฮปปี้กับความสำเร็จของลูกๆทุกคนนะ รู้สึกว่าชีวิตนี้ช่างมีสันติสุขจริงๆ <laughs> ในคลิปนี้ ก๋งจะพาหลานๆไปรู้จักครอบครัวของลูกสาวคนโตของก๋ง ตามไปดูคลิปวิดีโอที่ก๋งถ่ายไว้ ตามไป ตอนนี้ก๋งอยู่หน้าร้านกระบับไก่ในตำนาน ตอนนี้ก๋งเข้ามาในร้านกระบับไก่แล้ว ไหนไหนหันมาดูสิ นี่หลานก๋งเอง <laughs> คนนี้ด้วย คนนี้ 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 ไอ้ยา จ๊ะเอ๋ ยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้ก๋งหน่อย <laughs> โอ้ย ไหนคนนี้ดูสิ โอ้ คนนี้หลานก๋งนะ สองคน อันนี้ก็คือบรรยากาศในร้านกระบับไก่ นี่เจ้าของร้านนะ ไม่ใช่ใครอื่น ลูกสาวก๋งเอง <laughs> สวยเลิศๆเนาะ นะ นี่คือภายในร้านนะ นี่ก็สมาชิกในร้านมีหลายคน ไหน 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 ขอดูอีกหน่อย โอ้ โอ้ หันหนีเลย <laughs> จ๊ะ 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 โอ้ โอเค นี่วิธีทำกระบับไก่
เห็นป่ะพี่ เห็นป่ะ
เออ เห็นไหม
อันนี้เป็นของ
แล้วนี่ใคร อุ้ย นี่ใคร <laughs> วิธีทำกระบับไก่ กระบับไก่ในตำนาน ฮะ อันนี้ใคร โอ้ โอ้ ไฟลุกวูบ คนนี้ใคร เห็นไหม ร้านกระบับไก่เล็กๆ ทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำกระบับไก่ขาย ดูแล้วโรแมนติกดี โอ้ มีเสียงพูดคนนี้ด้วยเนี่ย ฮะ คนนี้กำลังคุย ฮะ เฮ้ย เห็นหน้าป้าไหมเนี่ย ดู ดู เห็นไหม เห็นกับหลานไหม ฮะ เหรอ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ผมต้องปิดเครื่องแล้ว รู้สึก <coughs> ดูคลิปวิดีโอแล้ว เป็นยังไง ครอบครัวของลูกสาวกง ก็พอดีว่าสามีเขาไปทำธุระนอกบ้าน <laughs> ก็เลยไม่เจอกันนะ ใครสนใจ อยากจะกินกะบับไก่ ก็เชิญได้นะ กะบับไก่ในตำนานสาขาจรัญสนิทวงศ์ กงกินมาแล้ว อร่อยมาก <laughs> ราคาก็ไม่แพง แล้วก็แถมให้เยอะอีกด้วยนะ ลูกสาวกงเขาสปอร์ตนะ <laughs> ก็ได้โอกาสโฆษณาให้ร้านของลูกสาวเลย <laughs> ไม่เสียค่าโฆษณา นะ วันนี้พระเจ้าให้กงมาอยู่กรุงเทพกับลูกๆที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว กงเน้นเสมอว่าโตเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ตอนเด็กๆนะ เขาโตแล้วนะ ลูกสาวกับลูกเขยก็พอดีว่า เขาไปเจรจาซื้อบ้านนะ ก็เห็น ได้ยินลูกสาวมาบอก เรื่อยๆว่าบ้านหลังนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นหลังใหม่อย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่ก็ค่าจำนองแพงอะไรต่ออะไรสารพัดฟังไปฟังมากงก็งงไม่รู้เรื่องนะมันพูดเร็วอ่ะนะ แต่ในที่สุด ก็ได้บ้านหลังหนึ่งจนได้นะ ก็ทำการเซ็นจำนองอะไรเรียบร้อยแล้ว เป็นตึก3ชั้น และก็กำลังจะตกแต่งภายในบ้าน เห็นลูกเขยก็บอกว่า อยากให้กงมาอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน <laughs> เพราะว่า ทาง จังหวัดอุดรบ้านกงอ่ะนะ ก็คือลูกวัยรุ่นอีก2คนของกงน่ะ คนหนึ่งเขาก็อยู่มหาลัยปี2อีกคนหนึ่งก็กำลังจะเข้ามหาลัย เมื่อเข้ามหาลัยก็ต้องไปอยู่หอพักมหาลัย ก็ เป็นมหาลัย แม่ฟ้าหลวง ที่เชียงรายนู่นนะ ส่วนเมียก๋งเขาก็ อยากจะกลับบ้านนอกนะไม่อยากอยู่ในเมืองแล้ว จะปิดร้านแล้วไม่ขายแล้วของ <laughs> โควิด <laughs> นั่งขายอยู่เกือบ2 ปี <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะก็ตัดสินใจ ปิดซะ ก๋งก็ เลยกลายเป็นคนกรุงเทพไปโดยปริยาย <laughs> นะ ชีวิตก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ชีวิตก๋งเคยลำบากลำบน โอ้โห ลำบากยากเย็นแสนเข็ญ กว่าจะผ่าน ชีวิตแต่ละช่วงมาได้ไม่ธรรมดาเลยนะ อุปสรรคก็เยอะ ผิดหวังชอกช้ำระกำใจมาก็นับไม่ถ้วน นะ มีแต่ความไม่สมหวัง แต่วันนั้นเมื่อ17 ปีมาแล้ว ที่ก๋งตัดสินใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต นะ นับตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของก๋งก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ในทางที่ดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น นะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เป็นผู้กุมบังเหียนชีวิตของก๋ง นำพาก๋งมาไกลได้ถึงขนาด นี้ในวันนี้ เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชีวิตที่เต็มไปด้วยเต็มล้นไปด้วยสันติสุข หลานๆอยากได้ ชีวิตอย่างก๋งไหม อยากรู้จักพระเจ้าอย่างก๋งไหม ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตสิ แล้วชีวิตของหลานๆจะ Amazing ไปกับพระเจ้า บ๊ายบาย